ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วต่อแถวต่อแถว ทริปนี้เราจะมาออกหมายกันที่ท่าเรือ IRPC และที่นี่เขามีบริการให้เช่าเรือพายไปตกปลาใต้สะพานกันเองด้วยนะ ค่าเช่าเรือเพียง 200 บาทต่อวัน เรือมีขนาดนั่งได้ 2 คนและ 3 คนแล้วแต่จะเลือก ราคาก็เพิ่มขึ้นไปตามขนาดของเรือ หรือจะเช่าแบบมีไตพาไปก็ได้นะ ติดต่อได้ทางข้างล่างนี้เลย หากใครสนใจจะมาตกปลาที่หมายนี้พิมพ์หาใน Google Map ได้เลยว่าท่าเรือ IRPC พอถึงทางเข้าท่าเรือ IRPC ให้เลี้ยวขวานะครับ ขับตรงมาอีกหน่อยจะเจอร้านค้านั่นแหละครับใช่เลย แล้วบรรยากาศที่นี่นะดีมากปลาค่อนข้างหลากหลายที่สำคัญตกอยู่ใต้สะพานไม่ร้อนด้วย
และหมายนี้ยังตกได้หลากหลายต่างหากไม่ว่าจะเหยื่อเป็นเหยื่อสด
เหยื่อ jig micro jig หรือหนอนยาง drop shot ก็ยังได้ ช่างเป็นหมายที่ครบครันจริงๆ เสียดายวันที่พวกผมไปกันลมมันตึงไปหน่อย พวกผมเลยออกไปได้ไม่ไกล บอกเลยหมายนี้ต้องมีแก้มือ หากใครอยากจะมาควรเช็คลมก่อนนะจ๊ะ จัดว่าเป็นหมายเด็ดอีกหนึ่งหมายที่ไม่ควรพลาด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันก็ละครับ โอ้ยหลังแดง
โปรดรอรับชมผลงานต่อไป EP 2